ต้องบอกว่าผมเนี่ยได้เคยทำช่องลมในห้องน้ำไว้ แล้วก็ยังไม่ได้มีการทำ บานเกล็ดหรืออะไรแบบนี้เลยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเปลี่ยนนะครับ ช่องลมเนี่ยโดยใช้ ไม้พาเลทนะครับทำเป็นบานเกล็ดลักษณะแบบนี้นะครับ ด้วยวิธีการง่ายๆ เป็นงาน DIY ครับ โดยเริ่มต้นเนี่ยผมก็จะวัดความกว้างแล้วก็ความสูงของตัวช่องลมตรงนี้ก่อนว่ามีความกว้างแล้วก็ความสูงเนี่ยเท่าไหร่ ถัดมาครับผมก็จะไปแกะนะครับตัวไม้พาเลทเนี่ยออกมา โดยวิธีการแกะเนี่ยก็ใช้ตัวค้อนนะครับ แล้วก็ตีตัวแผ่นไม้เนี่ยออกมาทีละแผ่นแบบนี้ครับ นี่ครับเมื่อเราได้ไม้พาเลทออกมาแล้วนะครับ มันก็จะมีท่อนที่เป็นไม้แกนนะครับ แต่ที่เราจะใช้จริงๆก็คือเป็นไม้แผ่นบางๆแบบนี้ แบบนี้ครับที่เราจะไปใช้งานในการทำบานเกล็ดครั้งนี้ครับ ถัดมาเนี่ยผมก็จะไปหาตัวแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับที่มีความกว้างแล้วก็ความยาวเพียงพอที่จะใส่ช่องได้ จากนั้นผมก็จะมาขีดเส้นตรงนี้นะครับ ที่เป็นขอบด้านล่างเนี่ยของช่องมาครับ จากนั้นเราก็จะมาแบ่งระยะนะครับ จากเส้นที่เราขีดมาเนี่ยให้มีขนาดที่เท่าๆกัน อย่างของผมเนี่ยก็ใช้ขนาดที่5เซนติเมตรนะครับ เมื่อแบ่งช่องมาได้แล้วผมก็จะขีดเส้นครับ ทั้งหัวและท้ายเนี่ย แบบนี้เลย แล้วก็จะใช้สกรูครับ ยิงทั้งหัวและท้าย หรือจะใช้ตะปูก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าตัวสกรูหรือว่าตะปูที่เรานะครับ ยิงหัวท้ายเนี่ยจะเป็นส่วนที่จะช่วย ทำให้เราเนี่ยสามารถนะครับเอาไม้เนี่ยไปวางในช่องได้ เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าจะสามารถใช้งานได้อย่างไร ในการใช้หัวตะปูหรือว่าสกรูแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เมื่อเราเอาเข้าใส่เข้าไปในช่องเนี่ย เราจะสามารถเอาไม้เนี่ยไปวางพาดตัวหัวสกรูแบบนี้ได้ครับ แล้วเราก็สามารถที่จะปรับความเอียงของตัวบานเกล็ดแผ่นไม้ของเรานะครับ ที่เป็นไม้พาเลทเนี่ยได้ ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ผมก็เอาตัวแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับ ที่ยิงด้วยสกรูเนี่ยไปวางใส่ในช่องเลยครับ ตามตำแหน่ง จากนั้นเราก็ยิงสกรูเนี่ยยึดตัวแผ่นสมาร์ทบอร์ดกับตัวกรอบด้านข้างทั้งหมดแบบนี้ ถัดมานะครับ ผมก็จะตัดตัวแผ่นไม้เนี่ยให้มีความยาวเท่ากับ ความยาวของช่องลม โดยเราจะตัดส่วนที่ไม่ดีนะครับของตัวแผ่นไม้พาเลทเนี่ยออกไป แล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็จะวัดระยะให้ได้นะครับ ขนาดเท่ากับความยาวของช่องลม แล้วเราก็จะตัดแผ่นไม้พาเลทออกมาเลยนะครับ แล้วก็บริเวณด้านข้างเนี่ยเราอาจจะตัดออกไปด้วยเพื่อทำให้ผิวหน้าไม้ของเขาเนี่ยสวยงามแบบนี้นะครับ อันนี้ถ้าใครมีตัวโต๊ะเลื่อยวงเดือนเนี่ยก็ต้องบอกว่าสามารถทำงานได้สะดวกนะ เราสามารถที่จะตัด ไม้แล้วก็ซอยไม้ออกมาได้ลักษณะแบบนี้เลย เมื่อเราได้ไม้มาแล้วนะครับ ผมก็จะมีการขัดตัวผิวไม้สักนิดนึงนะครับ เพื่อให้ตัวผิวไม้เนี่ยมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นครับ อันนี้ผมก็เอา ตัวแผ่นไม้ที่เราตัดมานะครับมาลองวางดูก่อนว่ามันสามารถที่จะเข้าได้พอดีหรือเปล่า ลักษณะจะเห็นว่าเมื่อเราเอาตัวแผ่นไม้ใส่เข้าไปนะครับตัวสกรูเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยนะครับเป็นตัวรับ ด้านหน้านะครับจากนั้นเนี่ยเราจะใช้ ตะปูนะครับตอกบริเวณ ด้านหลังนะครับที่จะเอาไว้รับตัวแผ่นไม้ที่เราเอียงไว้นะครับตามที่เราต้องการเมื่อเราได้ตัวแรกแล้วนะครับเราก็วัดระยะขึ้นไปเท่าๆกันที่5เซนเหมือนกันนะครับเท่ากับตัวสกรูที่เรายิงเลยระยะนะครับที่ห่างกัน โดยเราก็จะตอกตะปูนะครับเข้าไปนะครับเพื่อที่จะเป็นตัวที่จะเอาไว้รับตัวแผ่นไม้ทางด้านหลัง ผมก็จะตอกแค่ฝั่งเดียวแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องตอกลึกมากเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเราต้องเอาตะปูตัวนี้ออก นี่นะครับเราก็จะสามารถเอาตัวไม้เนี่ยใส่เข้าไปนะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะไป turn กับ ตัวสกรูที่เราได้ยิงไว้ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะ turn กับตัวสกรูของเรานะครับแล้วก็องศาการเอียงเนี่ยมันก็จะเท่ากันทุกอัน แบบนี้ครับ ถัดมานะครับผมก็เอาตัวแผ่นไม้เนี่ยมาทาสีก่อนครับซึ่งสีที่ผมใช้จะเป็น woodtect Hybrid Wood Guard ตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นทั้งสีย้อมไม้แล้วก็เป็นทั้งยูรีเทนนะครับป้องกันเนื้อไม้ด้วยนะครับทาตัวเดียวเนี่ยคือจบเลยนะครับจะทาสัก2รอบก็กำลังดีนะ ต้องบอกว่าผมเนี่ยทาตัวเนื้อไม้เนี่ยอยู่ประมาณสัก2รอบนะครับเพราะว่าจะช่วยให้ตัวเนื้อไม้เนี่ยมีความเข้มแล้วก็สีที่ผมใช้ก็จะเป็นเฉดของตัว วอลนัทนะครับเพราะผมชอบในเฉดของสีวอลนัทนะครับมันทำให้ไม้ของเราเนี่ยดูมีความเก่าๆนิดนึงนะครับแล้วก็มันทำให้เนื้อไม้เนี่ยมันสวยขึ้นครับผมก็เลยใช้เฉดสีวอลนัทแบบนี้ครับทา2รอบ ต่อมานะครับต้องบอกวิธีการยึดนะครับตัวแผ่นไม้บานเกล็ดของเรากับตัวช่องลมเนี่ยผมใช้วิธีการคือใช้ตัวกาว ไม้แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะยึด นะครับตัวแผ่นไม้ของเรากับตัว กรอบด้านข้างได้นะครับแต่เวลาติดเนี่ยจะเห็นว่าตัวกาวมันก็อาจจะเลอะเทอะนิดนึงนะครับผมแนะนำว่าเราสามารถที่จะใส่ไม้ไปก่อนแล้วก็ค่อยหยอดกาวทีหลังก็ได้นะครับมันจะทำให้กาวเนี่ยไม่เลอะ หรือใครจะหาวิธีการยึดแบบอื่นๆก็ได้นะครับแต่ผมคิดว่าตัวการใช้กาวเนี่ยน่าจะเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดสำหรับผมผมก็เลยใช้วิธีการนี้นะครับ นี่ครับจะเห็นว่ากาวมันก็อาจจะเลอะเทอะนิดนึงนะครับแต่เมื่อมันแห้งแล้วนะครับเราสามารถที่จะทาสีทับได้ เมื่อผ่านไป1คืนครับเราสามารถที่จะถอดตัวแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับที่เรายิงสกรูไว้เนี่ยออกมาได้ครับเราก็จะได้เป็นช่องบานเกล็ด ตามองศาที่เราได้วางไม้ไว้แบบนี้เลยครับ นี่ครับตอนนี้ต้องบอกว่ากาวต่างๆเนี่ยแห้งแล้ว และทีนี้นะครับจะเห็นว่าช่องด้านบนเนี่ยมันจะมีช่องว่างที่ใหญ่อยู่นะครับผมก็เลยนะครับใส่แผ่นไม้เข้าไปอีก1แผ่นนะเพื่อเป็นการปิดช่องด้านบนแบบนี้ แล้วเราก็ทาสีทับไป มันก็จะให้ ตัวผิวไม้ต่างๆเนี่ยมีสีที่ใกล้เคียงกันมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นไอเดียแล้วก็เป็นวิธีการที่ผมทำนะครับแบบง่ายๆนะเป็นงาน DIY ไม่ได้แบบทำงานแบบ เนี้ยบมากเท่าไหร่นะครับเป็นงานที่ทำใช้เองนะครับต้องบอกว่าสามารถทำใช้ได้นะครับก็หวังว่าจะเป็นไอเดียแล้วก็เป็นแนวทางสำหรับใครที่ชอบงาน DIY ทำเองใช้เองนะครับ สามารถที่จะใช้วิธีการนี้ไปปรับปรุงหรือประยุกต์ใช้กับวิธีการอื่นๆหน้างานอื่นๆได้ ในส่วนของตะปูตรงนี้นะครับเมื่อเราทำงานเสร็จแล้วเราสามารถที่จะถอนออกได้ นี่ครับเราก็จะได้เป็นบานเกล็ดของช่องลมออกมาลักษณะแบบนี้เลย ก็สำหรับในคลิปนี้ก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเป็นไอเดียที่มานำเสนอ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับทุกคนที่เข้ามารับชมครับวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีนะครับ